วันนี้มีในเรื่องของข้อได้เปรียบนะคะ เกี่ยวกับอสังหามือสองมาแบ่งปันกันค่ะนะคะ อันแรกเลยนะคะ วันนี้ถ้าเราเล็งเห็นนะคะ นั่นเป็นเรื่องของการเลือกทำเล ซึ่งเลือกทำเลได้เกรด เอ ด้วยนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ได้มโน เพราะอย่าลืมนะคะ ต่อให้เป็นอสังหามือสอง แต่โซนที่นะเวลาเราจะเข้าไปซื้อเข้าไปดูเข้าไปเช็คนั้นส่วนใหญ่แล้วนะคะ มันเป็นอสังหามือหนึ่งมาก่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทำเลของอสังหามือหนึ่งก็ย่อมที่จะนะ ไม่ได้แตกต่างกันเลย เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าเราก็สามารถที่จะเลือกทำเลได้เกรด เอ เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เป็นในเรื่องของเรารู้มูลค่าของนะที่แท้จริงของทรัพย์นั่นเอง ในเรื่องของราคาที่พูดง่ายๆว่าราคาตลาดที่แท้จริงนั่นเองนะคะ สังเกตนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นบ้านนายกตัวอย่างเห็นชัดเจนเป็นบ้านมือสองแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ราคาจริงๆเลยว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ มันบางทีเนี่ยราคามันบางครั้งอาจจะต่ำกว่าราคาจริงซะด้วยซ้ำ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะบ้านมือหนึ่งราคาเท่านี้ แต่บ้านมือสองเนี่ยแน่นอนนะราคาเนี่ยจะลดต่ำลงมามากนะคะครูบอกเลย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรานั้นได้รู้นะมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์นั่นเองนะคะ และข้อที่สามเป็นในเรื่องของนะวันนี้เราสามารถมีมีอะไรคะมีราคาค่าเช่าให้เปรียบเทียบนั่นเอง ถ้าวันนี้สมมติว่าใครไปซื้อนะเป็นคอนโดที่จะปล่อยให้เช่าในย่านนั้นนะคอนโดมือสองหรือจะเป็นบ้านมือสองนะคะ แล้วปล่อยให้เช่าเราก็จะรู้ค่าเช่าในนะคือพูดง่ายๆในย่านนั้นเขาเช่ากันอยู่เท่าไหร่จะเราก็จะรู้ได้โดยที่แบบคือพูดง่ายๆว่ามีแหล่งให้เปรียบเทียบนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะสามข้อได้เปรียบนะคะที่เรานะคะ ในส่วนของอสังหามือสอง ถ้าวันนี้ใครซื้ออสังหามือสองนี่คือข้อได้เปรียบที่แบบนะคือเป็นอะไรที่ดีสุดๆและคุ้มค่ามากๆด้วยนะคะ ก็เป็นสาระน่ารู้ที่ควายนำมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ และวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน หรืออยากเรียนรู้เรื่องของอสังหา สามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ คราวหน้าจะมีสาระดีๆมา แบ่งปันกันนั้น ติดตามกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ